สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกๆการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ และเปิดไพ่ส่วนตัวในรอบนี้นะคะ เปิดแล้ววันนี้นะคะ แอดไลน์ด้านล่างเข้ามาจองคิวได้เลยค่ะ ในตอนนี้เวลานี้นะคะ มาเช็คพลังงานความรักให้กับทุกๆคน อะไรกำลังจะเกิดขึ้นในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะสำหรับทุกๆคนเลย เรามาดูกันค่ะ ขอพลังงานนะคะ ของทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ กำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับความรักความสัมพันธ์ของคุณ เรามาดูกันค่ะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับความรักความสัมพันธ์ ของคนที่เข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้บ้างคะ เรามาดูซิ The Sun นะคะ ไม่น่าเชื่อว่าใบแรกก็เป็น The Sun เลย คุณกำลังที่จะได้พบเจอพบรัก กับคนรักคู่รัก คุณกำลังได้เจอเนื้อคู่ของคุณ หรือว่าบางท่านคุณเจอแล้ว อะไรบางสิ่งบางอย่างในความรักมันกำลังจะเกิดความสดใสเกิดขึ้น จงเชื่อมั่นใน intuition ของคุณ ความรักที่คุณกำลังเจอ มันจะต้องเป็นความรักที่เปิดเผยซึ่งกันและกัน ไม่มีหวาดระแวง ไม่มีปิดบัง ไม่มีซ่อนเร้น มันจะต้องเชื่อมั่นซึ่งกันและกัน ค่อยๆเรียนรู้ในความสัมพันธ์กัน เพราะคุณกำลังเจอพลังงานที่แตกต่างจากคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณกำลังรอคอยใครอยู่ตอนนี้ รอคอยความรัก รอคอยความรักครั้งใหม่ นี่คือไพ่แห่ง The Sun ของคุณ การกำเนิดเกิดใหม่ของความรักความสัมพันธ์ ใครบางคนกำลังจะเข้ามาหาคุณอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว บอกเลยค่ะว่าคนคนนี้เป็นดุจดั่ง เจ้าชาย ดุจดั่งเจ้าหญิงนะคะ เขาเป็น Divine Masculine ที่คุณจะรู้สึกสัมผัสได้ตั้งแต่แรกว่าคุณคือคนที่ใช่ซึ่งกันและกัน เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณเป็น Divine Feminine แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณจะเจอ Divine Feminine ที่มีความสวย สง่างาม มีเอกลักษณ์ แล้วก็เป็นตัวของตัวเองมากๆ มีความฉลาด มีความเป็นผู้นำ เกินที่คุณจะใฝ่ฝันว่าคุณจะได้พบเจอกับเขาคนนี้ มันเป็นความรู้สึกของการพบเจอครั้งแรกก็รู้สึก spark มากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าคนนี้เป็นคนที่คุณเป็นคนที่อยู่ในจินตนาการของคุณ แต่ เป็นคนที่เจอแล้วมันรู้สึกว่าละลายเลยทีเดียว ถ้าเป็นชายหนุ่มบอกเลยค่ะว่า โดนใจ หัวใจฟูฟ่องนะคะ ยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งดึงดูด ยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งแบบ แหมมาละลายจริงๆนะคะ มันเหมือนกับว่าคนคนนี้ทำให้หัวใจคุณ ทำให้หัวใจของคุณ เต้นอีกครั้งจากที่หัวใจของคุณไม่ได้เต้นมานานแล้วไม่ได้หมายถึงว่าอะไรนะคะ เหมือนกับว่าความรักเหมือนกับว่ามันตายไปแล้ว มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แต่ มันเป็นความรู้สึกที่เกิดใหม่ค่ะ ความรู้สึกเกิดใหม่ของความรักความสัมพันธ์ และบอกเลยค่ะว่าเมื่อพลังงาน Divine Masculine เกิดขึ้น คุณจะไม่ต้องที่จะ control หรือว่าอะไรเลย เขาจะพยายามเข้าหาคุณและการเข้าหาของเขาจะแปลก ไม่เหมือนใคร และรวดเร็ว และตื่นเต้น และรู้สึกมันมีความต่างที่ต่างมากๆเลย เพราะฉะนั้นคุณจะ ไม่เชื่อเลยว่าคุณเจอเขาคนนั้น แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นคนรักคนที่ใช่คู่ที่ใช่ ที่คุณขอที่คุณดึงดูดที่คุณอธิษฐานไว้ และเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง มีความมั่นใจ มีความเป็นผู้นำนะคะแน่นอนค่ะ Divine Masculine คือผู้นำ เป็นคนที่มี energy มีพลังงานที่บวกทัศนคติดี ความเป็นผู้นำของเขา ความรับผิดชอบของเขา รับผิดชอบต่อครอบครัว รับผิดชอบต่อชีวิตตัวเอง และก็ เขามีความเป็นผู้นำ ความเป็นผู้นำของเขา เขาจะรู้ว่าเป้าหมายชีวิตของเขาคืออะไร และเขาจะพาชีวิตเขาและครอบครัว และคนรักเขาไปในทิศทางไหน เขาจะรู้ นั่นคือคนที่มีความเป็นผู้นำ นั่นคือ Divine Masculine คือเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็มีความ friendly ดูดี มีเสน่ห์ องอาจ จริงจัง คือเป็นพลังงานที่ดีมากๆ คุณกำลังเจอใครที่เขาโรแมนติกและสดใสมากๆ คือ The Sun ใบเดียวก็สามารถที่จะตอบคุณได้หมดว่าคนคนนี้เป็นทั้งชีวิตครั้งสุดท้ายรักนิรันดร์ของคุณได้เลยนะคะ เพราะว่า คุณกำลังเจอความรักครั้งใหม่ ที่เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าตรงสเปคเหลือเกิน และเป็นคนที่ใช่มากๆ คืออยากบอกเขาว่าเป็น สัมผัสได้แห่งความร้อนแรง แห่งพลังแห่งดวงอาทิตย์ ที่กำลังทำให้คุณรู้สึกมั่นใจ มั่นคง และ ทำให้คุณรู้สึก เหมือนมันมี power อะค่ะ มันรู้สึกมี power มันมีพลังมากๆ เพราะว่าเขาเป็น The Sun เขาเป็น masculine ที่ อาจจะตัวใหญ่ <laughs> สูงกว่าคุณ ดูมีเสน่ห์ ดูเท่ เป็นฮีโร่นะคะ พลังงานแห่งธาตุไฟ พลังงานแห่งไฟ พลังงานแห่ง จะทำให้คุณรู้สึกว่าปลุกอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวตนของคุณขึ้นมา นี่เป็นไพ่ ที่ใหญ่มากๆแล้ว คุณรู้ไหมว่าคุณจะเจอใครที่มีความกระตือรือร้น มีความทำให้คุณรู้สึก ผลักตัวเองบางสิ่งบางอย่าง ให้คุณได้เห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เคยเห็น ได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างไม่เคยทำ ให้คุณรู้สึกว่า คุณได้รับการโอบกอด ปฏิบัติ take care ดูแล ให้เกียรติ เคารพ รัก แล้วก็ให้อภัย สวยงามมากๆเลยค่ะ และถ้าคุณเจอแล้ว คุณต้องปล่อยอารมณ์ความรู้สึกของคุณไป ตามช่วงจังหวะ คุณจะต้อง control อารมณ์ความใจร้อนของคุณให้ได้ ถ้าคุณเจอใครคนนั้น และใช้หัวใจความรู้สึกของคุณให้มัน flow ไปกับธรรมชาติ อนุญาตให้คุณได้เรียนรู้กับเขา เพราะว่ามันเป็นการเรียนรู้ระหว่างคุณและเขา ซึ่งในข้อของ ความแตกต่าง ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติภาษาเอ่ย การปฏิบัติเอ่ย หรือว่ามุมมอง ความคิดเห็น อารมณ์ ความคิดความรู้สึกนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ รักแรกพบ รักแรกพบที่คุณไม่คาดคิดว่าจะเจอ หรือว่าเป็นรักครั้งสุดท้ายที่คุณไม่คาดคิดว่าจะเจอ เป็นสิ่งที่คุณตามหา เป็นสิ่งที่คุณรอคอย สวยงามมากๆ พลังงานความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ กำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ Three of Swords ทำไมต้องเป็น Three of Swords ขอขยาย Three of Swords ค่ะ ขอขยาย Three of Swords ว้าว Six of Wands นะคะ Page of Wands ค่ะ คุณวิตกกังวลใช่ไหม คุณเคยเจ็บปวด คุณเคยเสียใจมา บางสิ่งบางอย่างกำลังถูกฮิวใจ นี่คือ Six of Wands ที่ขึ้นคู่กับ Three of Swords นั่นหมายถึงว่าคุณจะได้รับชัยชนะในเรื่องราวของความรัก และสำหรับบางท่านที่มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็น บางอย่างที่ห่าง แยกแตก มันจะถูกประสานรอยร้าว หนึ่งในท่านในนี้คุณมีพลังงานของ Soul Connection หรือว่า Soul Contract ที่มีรอยร้าวบางอย่างในใจ อาจจะเป็นการไม่เข้าใจหรือกลัวความเจ็บปวดเสียใจของคนทั้งสองคน แล้วอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเรื่องของการพิสูจน์ Six of Wands พิสูจน์ระหว่างคุณและเขานะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องบางเรื่องที่เป็น DY เกิดขึ้น คุณและเขาจะได้กลับมาในช่วงจังหวะชีวิตที่ สมบูรณ์แบบ ก็คือฮีลใจตัวเองแล้วกลับไปถอย ฮีลใจตัวเอง มีพลังให้กับตัวเอง ตกผลึกแล้วก็คิดอะไรบางสิ่งบางอย่าง รู้สึกอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ DY จะกำลังที่จะนำพาให้คุณและเขาได้มาพบเจอกัน ก็คือ Six of Wands การฟื้นกึกคืนกลับมาอีกครั้งของความรัก ที่มันเป็นช่วงของเวลาสุกงอม หรือว่าบางสิ่งที่เกิดขึ้น นะคะสำหรับบางท่านหนึ่งในนี้เนี่ยคุณกำลังเจอแบบนั้น ทีนี้ ไม่ว่า คุณจะเคยเจ็บปวดเสียใจอะไรที่ผ่านมาคุณอาจจะกลัวความรักกลัวความเจ็บปวดเสียใจ คุณต้องการคนที่มาฮีลใจของคุณ คนที่ไม่สร้างรอยร้าวบาดแผลให้กับคุณ คุณกำลังได้เจอ คนคนนั้นที่เป็นความรักที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกได้รับชัยชนะ ปกป้องคุณเป็นฮีโร่ในหัวใจของคุณ ดูแลคุณได้ support คุณได้ ไว้ใจแล้วก็เชื่อใจ คนคนนี้เขาจะไม่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ เขาจะประสานรอยร้าวทำให้ความรักความสัมพันธ์แข็งแกร่งแล้วก็มั่นคงนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณกำลังเจอ Page of Wands คนคนนั้นที่รับรู้แล้วก็รู้สึกได้คือเป็นคนที่ อายุมากกว่าคุณมากๆ10กว่าปีขึ้นไป หรือว่าไล่เลี่ยกันกับคุณ หรือว่าไม่ห่างมาก เพราะด้วยพลังงานของความเป็นผู้ใหญ่ มีความอีโก้ มีความเชื่อมั่น มีเหตุและผล มีความเป็นผู้นำ แต่อีกมุมหนึ่งคือ เป็นคนที่มี อายุไล่เลี่ยกันกับคุณก็ได้นะคะ แต่ว่า energy ของเขามีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้นำ เป็น Divine Masculine และ ถึงจะอายุมากแต่ก็มีความเป็นเด็ก ชอบ adventure ชอบผจญภัย หรือว่าชอบความท้าทายในชีวิตมากๆ บอกเลยค่ะว่า เขาเป็นคนที่ชอบความท้าทาย และก็ชอบแน่นอนค่ะ เขาจะเป็นคนที่ชอบไล่ล่า ชอบตามหาความฝัน ชอบอะไรที่มันเกินไขว่คว้า ชอบอะไรที่แบบ คือความเป็นผู้นำนะคะ ชอบอะไรที่ มันเขาตั้งเป้าหมาย ถ้าเขาเจอคุณเขาจะตั้งเป้าหมายไว้แล้ว ตั้งวางแผนไว้แล้วว่าเขาจะเข้าหาคุณยังไง เขาจะรู้ว่าต้องทำอะไรยังไงนะ มีลูกล่อลูกชนอะไรยังไง Page of Wands คุณจะเจอเขาได้ที่ไหน มีคำตอบแล้ว 1. คุณอาจจะเจอเขาในที่ที่คุณโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงาน 2. คุณอาจจะเจอเขาในสถานที่ที่ เป็น ที่ที่คุณไปเที่ยวนะคะ ไปสิ่งใหม่ๆ ไปอะไรใหม่ๆแบบนี้นะคะ หรือ 3 คุณอาจเจอเขาบนโลกออนไลน์ แอปพลิเคชันหาคู่ เพราะฉะนั้นถ้าคุณโสด แล้วคุณรู้สึกว่าคุณกลัวมากๆเหลือเกิน และคุณอยู่ในช่วงชีวิตที่ อายุเยอะแล้ว เพื่อนรอบข้างก็แต่งงานหมดแล้ว สิ่งที่จะต้องเจอคือ แอปหาคู่นะคะ แต่แอปหาคู่หรือจะเป็นออฟไลน์ออนไลน์ยุคสมัยนี้ก็จะต้องเจอมิจฉาชีพ เพราะนั้นต้องระวัง เพราะว่า คุณจะเจอเขาแน่นอนไม่ว่าจะช่องทางไหนนะคะ หลายๆท่าน แต่ว่าก็จะต้องเรียนรู้กันไปอย่างช้าๆนะ เพราะว่าด้วย energy ของเขากับความรักที่คุณกำลังเจอ คุณกำลังเจอความรักที่ไม่เหมือนใคร แน่นอนเขาก็ต้องระวังเหมือนเราเหมือนกัน เขาต้องระวังเหมือนเราค่ะ ไม่มีใครที่จะเข้าหาเราแล้ว รวดเร็ว แล้วรวดเร็วต่อไป รวดเร็ว แล้วก็ชะลอในความสัมพันธ์เพื่อที่จะเรียนรู้กันไปอย่างช้าๆนะคะ ว่าเขาจะต้อง test คุณ มันมีเรื่องของ karma บางอย่างเกิดขึ้น test คุณว่าคุณเป็นคนดีจริงไหม เราก็ต้องดูเขาด้วยว่าเขาเป็นคนดีจริงหรือเปล่า เพราะว่ามันจะเกิดในเรื่องของการเหมือนกลัวนะคะ กลัวความเจ็บ กลัวความเสียใจ กลัวเป็นคนดีไม่ดี ต้องเรียนรู้กันอย่างแน่นอน เพราะว่า Three of Swords เกิดขึ้น ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ <laughs> ใจเย็นนะคะ โอเคนะ Page of Cups ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ว้าว เกิดอะไรขึ้นคะ ว้าว เกิดอะไรขึ้น The Emperor Page of Swords Knight of Swords Page of Cups Knight of Swords Ten of Pentacles แล้วก็ The Emperor ค่ะ สวยงามมากๆ คุณกำลังเจอความรักที่แบบว่า แตกต่าง ซึ่งจากที่คุณจินตนาการไว้แน่นอน คุณรู้ไหมว่า คุณกำลังเจอใครที่เขามีเสน่ห์ friendly ดูดีมีเสน่ห์ มีความเด็ก มีความน่ารัก มีความโรแมนติกในตัวเอง แต่งตัวทันสมัยชอบแต่งตัว แต่งหน้า ชอบ mix and match มีเอกลักษณ์ในตัวตนของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัว ความโรแมนติก ไลฟ์สไตล์การจีบ ไลฟ์สไตล์การเข้าหา และมาอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวด้วยจริงๆ มันเป็น message ข้อความจากความรักที่ส่งมาหาคุณ นี่คือคุณกำลังเจอความรักที่เป็นความรักครั้งสุดท้าย ความรักนิรันดร์ที่กำลังจะเกิดขึ้น และเป็นคู่ชีวิตคู่แท้ ที่คุณกำลังเจอความรักแบบ ระยะยาว ความรักแบบผู้ใหญ่มากๆ แบบผู้ใหญ่จนคุณรู้สึกว่าเมื่อไหร่จะถึงวันนั้นสักที เมื่อไหร่จะตกลงปรงใจกับฉันสักที เมื่อไหร่จะขอเป็นแฟน หรือว่าเมื่อไหร่เราจะชัดเจนกันอะไรแบบนี้ คือเป็นความรักความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ที่ ไม่ใช่เด็กๆเล่นๆ แต่จะมีมุมมองทัศนคติที่ไกลและก็ยาวไกลมากๆ และ อาจจะไม่ใช่ในแบบที่คุณเป็นในแบบที่คุณคิดแน่นอน เพราะว่าเขาจะทำให้คุณใจเย็นมากขึ้น เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เติบโตมากขึ้น The Emperor คุณกำลังเจอ ใครที่ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ รับผิดชอบ รักเดียวใจเดียวเลยค่ะ บอกเลยค่ะ ใช่คือใช่ รักคือรัก เก็บรายละเอียดในทุกๆห้วงเวลาชีวิตของคุณ พร้อมดูแล support ได้ทั้งชีวิต พร้อมที่จะดูแลคุณและลูก พร้อมที่จะสร้างบั้นปลายชีวิตกับคุณ คุณกำลังเจอ คนที่เขาเป็นคู่ชีวิตสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันจริงๆ อยู่ด้วยกันจนมีลูกมีหลาน เป็นหุ้นส่วนชีวิตกัน ทำอะไรด้วยกัน เรียกได้ว่าเป็นความมั่นคง ความอุดมสมบูรณ์ในความรักจริงๆนะคะ และ หลายๆท่านในนี้คุณก็ได้เจอคนที่เขาร่ำรวยค่ะ เรียกได้ว่าร่ำรวยอสังหา ร่ำรวยธุรกิจหน้าที่การงานการเติบโต คิดอะไรเป็นเงินเป็นทอง หรือว่าประสบความสำเร็จแล้วในชีวิตเข้ามา สวยงามมากๆเลย และ เร็วๆนี้หลายๆท่านมากๆเลย คุณจะไม่โสดอีกต่อไป เพราะว่าคุณกำลังได้แต่งงานนะคะ เหมือนบางท่านได้เดินเวลามานานมากแล้วกับความสัมพันธ์ เรียกได้ว่าอาจจะเข้าปีที่ 4 ปีที่ 5 ปีที่ 6 แล้ว ถึงเวลาที่คุณจะได้แต่งงานแล้ว คอมมิตเมนต์กันแล้ว วางอนาคตกันแล้วว่าจะแต่งงานกันเมื่อไหร่ โยกย้ายกันเมื่อไหร่ เริ่มต้นความสัมพันธ์กันไปยังไงต่อดี หรือว่าวางแผนอนาคตกันอย่างจริงจังนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าเยี่ยมเยียนซึ่งกันและกันระหว่างครอบครัว หรือบางท่าน ถึงเวลาที่จะชัดเจนกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง อาจจะขยับสถานะจากคนคุยมาเป็นเพื่อนนะคะ คือคนคุยเราอาจจะยังไม่ได้เป็นเพื่อนกัน อาจจะรู้จักกันไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ออนไลน์รู้จักกัน แล้วก็คุยคุยกันมานะคะ แต่ก็ให้สถานะความเป็นเพื่อนอะไรบางอย่างนะคะ เพราะว่า energy บางสิ่งมันเกิดในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไปเป็น step step นะคะ คุณกำลังเจอใครที่เขาสอนในการสอนความแตกต่างระหว่างคุณและเขา มันมีบางอย่างที่เป็นองค์รวมของความสัมพันธ์ที่match mix กัน ยินหยางเกิดขึ้น และคุณอาจจะได้เห็นสถานะบางอย่างนะคะ จากคนคุยเป็นเพื่อน หรือว่าจากเพื่อนกลายเป็นคู่รัก เป็นแฟนกัน จากเป็นแฟนก็มีสถานะที่วางอนาคตร่วมกันละ จะ plan จะแต่งงานแบบนี้หรือว่า plan จะมีลูกแบบนี้นะคะ หรือ plan จะโยกย้ายแบบนี้เป็น step ไป เพราะรู้สึกแบบนั้นกับไพ่ที่ออกมาทั้งหมด 8 ใบ นี่คือความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เป็นความรักที่ดูมี passion ดูมีแรงดึงดูด และดูมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆ คุณกำลังได้เจอหรือว่าได้รับการติดต่อข้อความก่อน หรือว่าได้การพบเจอกับใครคนนั้นอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว มันมีเรื่องราวกระทันหันบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะเขากำลังพุ่งมาหาคุณด้วยพลังงานของ Divine Masculine นะคะ The Emperor นั่นเองและด้านหลังเป็น King of Cups ด้านหลังเป็น Nine of Pentacles คนคนนี้มาช้านะคะ แต่มา <laughs> คือบางท่านบอกเลยค่ะ คุณมีคู่ช้า เช่น มีคู่ช้าหมายถึงอะไร มีคู่ช้าหมายถึงว่า อาจจะเคยเสียใจเจ็บปวดมาหลาย ๆ ครั้งแล้วในชีวิต แต่คุณอาจจะมาโสดในช่วงที่แบบ หรือว่ามาเจอเขาในช่วงที่อายุเยอะแล้วนะคะทำให้คู่ที่ดี คู่แท้รักแท้ของคุณมาในช่วงอายุเยอะ หรือว่าช่วงที่ หรือว่า commitment แต่งงานในช่วงที่คุณอายุเยอะอาจจะ 40 up ขึ้นไปก็ได้ นั่นคือสิ่งที่อยากจะสื่อนะคะ และคุณกำลังเจอสุภาพบุรุษ King of Cups ธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุดิน ธาตุลม คุณกำลังเจอผู้ชายคนหนึ่ง หนุ่มคนหนึ่ง หญิงสาวคนหนึ่ง ที่อบอุ่น มีความรับผิดชอบ มีความเป็นผู้ใหญ่ friendly ดูดี มีเสน่ห์ อายุมากกว่าคุณหรือไล่เลี่ยกับคุณ พ่อม่ายแม่ม่ายอาจจะมีลูกติดด้วยนะคะ ถ้าเป็น twin flame คุณจะมีลูกติดเหมือนกัน ไม่มีก็ไม่มีเหมือนกัน คุณกำลังเจอคนที่มีความสุภาพบุรุษ ในความสัมพันธ์ และด้วย energy ของเขาแสดงออกความรักความสัมพันธ์หรือว่าแสดงออกกับบุคคลรอบข้างไม่มากไม่น้อยเกินไป รู้ว่าจะต้องทำอะไรก่อนหลัง รู้ว่าจะต้องเรียบเรียงความสำคัญเป็นระดับไหนอะไรยังไง แล้วก็เป็นคนที่จริงจัง ดูสง่างาม ดูมีเสน่ห์ ไลฟ์สไตล์ของเขาชอบ adventure ชอบความท้าทาย ชอบโลดโผนไปนู่นไปนี่ ชอบถ้ามีธุรกิจกิจการรุ่งเรืองก็ชอบออกไปทำงานออกไป คือมีภาระหน้าที่ที่ต้องจัดการดูแล และเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยว เป็นคนที่ชอบทะเลมากๆ หรือว่าเขาคนนี้นะคะทำงานเกี่ยวกับทางด้าน การพัฒนา อยู่ใกล้ๆแม่น้ำหรือว่าธรรมชาติ คือเขาว่ายน้ำเก่งนะคะ เป็นคนที่ดูรักธรรมชาติรักต้นไม้ แล้วก็เป็นคนที่ จิตใจดีนะคะ ด้วย energy ของเขาจิตใจดี ชอบทำบุญชอบช่วยเหลือผู้อื่น อาจจะเป็นคนที่สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของตัวเอง และเป็น Divine Masculine ที่เขารู้สึกว่า เขาเกิดมาเพื่อมีความเป็นผู้นำและความรับผิดชอบ เขาเชื่อพลังงานอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวเขาเอง เขามีจิตวิญญาณที่สูงมากๆค่ะ เขามีความเชื่อในด้านจักรวาลด้วย ในสิ่งที่รู้สึก เขามีความเชื่อในด้านมุมมองของหลักการและความเป็นจริง เพราะว่าความเป็นธรรมชาติของเขา เขาชอบธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าธรรมชาตินี่แหละทำให้เขาทำให้ทุกคนได้กำเนิดเกิดมาบนโลกใบนี้อะไรแบบประมาณนี้นะคะ เพราะว่ารู้สึกแบบนั้นเหมือนกับว่า เขาเป็นคนโรแมนติก อาจจะดูแข็งๆตรงๆ แต่โรแมนติก ขี้หึงขี้หวง แต่เก็บทุกรายละเอียด ดูเงียบๆนิ่งๆ แต่ปกปิดเขาไม่ได้ ด้วยความฉลาดความเก่งด้วยการผ่านอะไรมาอย่างมากมาย ทำไมรู้สึกว่าวันนี้มันเต็มไปด้วยพลังงาน energy ของ passion แล้วก็พลัง powerful ของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ และไม่น่าเชื่อว่าคุณกำลังเจอความรักที่ พิเศษมากๆนะคะ energy strong เข้มแข็ง เด็ดเดี่ยว แล้วก็ไม่เหมือนใคร คนคนนี้ไม่เหมือนใครค่ะ แตกต่างจากคนที่คุณเจอ ทำให้หัวใจคุณและเขาละลายซึ่งกันและกัน เรียกได้ว่าเขารู้ว่าเขาจะต้องปฏิบัติแล้วก็ดูแล take care คุณยังไง คุณกำลังเจอใครที่เขาฉลาดมากๆ ฉลาดเก่ง มีความเป็นคนที่จริงจัง ดูใจนักเลง ดูทุ่มเท และมีพลัง ชอบดนตรี ชอบเสียงเพลง ชอบธรรมชาติ เล่นดนตรีเป็น ร้องเพลงได้ หรือว่าถ้าร้องเพลงไม่ได้ก็เล่นดนตรีเป็นนะคะ เป็นคนที่มีรสนิยมดี แล้วก็เป็นคนที่ดูใช้เงินประหยัดมัธยัสถ์ อาจจะเป็นคนที่สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเองด้วยนะคะ หรือว่า เป็นคนที่ ทำอะไร ก็ ก็รู้สึกว่า อาจจะคือทำอะไรก็ดูมี จะทำอะไรก็ดูล้มเหลวไปหมดก่อนหน้านี้นะคะ เหมือนกับว่าชีวิตเขาก็ไม่ได้สร้างมาจากตั้งแต่มีนะคะ อาจจะสร้างตัวเองจากศูนย์ไปถึง success ก็ได้เช่นกัน แต่บางท่านคุณอาจจะเจอใครที่เขามีพร้อมทุกด้านอยู่แล้วนะคะ ทั้งครอบครัว ทั้ง energy ของเขา เรามาขอพลังงาน Romance Angels ค่ะ สิ่งที่อยากจะบอกคุณขอ Romance Angels Let your friends help you คนนี้อาจจะเป็นคนที่เพื่อนคุณแนะนำก็ได้เช่นกันนะคะ Calling in your soulmate เป็นคนที่คุณอธิษฐานไว้ เป็นคนที่คุณขอไว้ เป็นคนที่คุณรู้สึก ว้าว ไพ่ออกมานะคะ กล้องน่าจะบิดเบี้ยวไปหน่อยนะคะทุกคน ขออนุญาตดูกล้องก่อนนะคะ นิดหน่อยนะคะ Keep an open mind นะคะ เปิดใจค่ะ แล้วก็เปิดใจ เปิดช่องทางให้คุณได้เรียนรู้กับเขาคนนั้นที่เข้ามาใหม่ๆ เพราะเขาคนนี้ดูองอาจ ดูดีมีอำนาจ ดูขึงขัง ดูจริงจัง และก็แหมเป็นคนที่ดูสง่างาม มีความรับผิดชอบ ชอบ คือ take care คนนู้นคนนี้เข้าหาคนนู้นคนนี้ด้วยความฉลาดของเขา และเป็นคนที่คุณไม่เคยได้รู้จัก ไม่รู้จักมาก่อน หรือว่าแปลกไม่เหมือนคนที่คุณเคยเจอนะคะ อาจจะด้วยหน้าที่การงานความรับผิดชอบหรือว่าไลฟ์สไตล์ของเขานั่นเอง ดูแลครอบครัวรักครอบครัวเพื่อนอะไรแบบนี้นะคะ To love ค่ะ นี่ค่ะ ขึ้นคู่กันเลย This is your soulmate and to love this is a romance of a lifetime คุณจะได้เรียนรู้ความรักความสัมพันธ์ของรักแท้ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ และหลายๆท่าน คุณอาจจะเจอความรักหรือใครบางคนที่เขาแบบชอบจับผิดคุณนะคะ คือเป็นพลังงานแบบว่าเขาชอบแบบดูคุณว่าเอ๊ะคุณจะแบบมีใครไหมอะไรยังไง เพราะว่าขึ้น Three of Swords นั่นหมายถึงว่าเขาอาจจะเคยเจ็บเสียใจมาปวดร้าวในความรักความสัมพันธ์ อาจจะมีวิธีแบบดูคุณว่าคุณมีใครไหม หรือคุณดูเขาว่าคุณมีใครหรือเปล่า เหมือนกับว่าดูว่าจริงๆแล้วคุณทำอะไรกับใคร โพสอะไรไปเที่ยวไหนกับใครมีหึงหวงหวงแหนคุณนั่นเองนะคะหวงแหนออกหน้าออกตาหรือว่าหวงแหนเงียบๆ <laughs> อะไรแบบนี้นะคะทุกคนด้วยความขึ้นเป็น The Emperor เนาะสวยงามมากๆค่ะ นี่คือความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ และมันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณจริงๆ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในความรักความสัมพันธ์ค่ะ สวัสดีค่ะ